สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาดูช่วงจังหวะเซตที่สามที่ไทยสามารถเอาชนะจีนได้นะแล้วก็มาฟังเพลงชาติที่แฟนคลับร้องให้น้องๆครับ นี่ช่วงจังหวะคะแนน สิบสองต่อยี่สิบ จีนเสิร์ฟมาครับเปิดบอลแรกเราโอเคครับยกไปที่หัวเสาซ้ายตีลูกนี้ฉลับบล็อกลงไปฮะ เบอร์สิบเจ็ดครับ สามารถทำแต้มให้กับทีมไทยได้ครับโอ้โห ตีแล้วก็ทัชออกไปฮะ กระโดดเสิร์ฟไปเลยครับอ่ะรับบอลจีนยกมาเล่นบอลเร็วอ้าวโอ้โหผิดจังหวะครับเรียบร้อยเลย แหมไม่รู้กันนะฮะ อ่ะจิรายุทำหน้าที่เสิร์ฟต่อเลยครับเจอเบอร์สิบเจ็ดจิรายุนะครับเสิร์ฟไปเปิดบอลจีนยกไปที่หัวเสาขวาไหมฮะอ่ะตีมาเอายังรองได้ครับยกมาเล่นบอลเร็วไปเลยครับอือหือ เสียดายครับจังหวะนี้ น่าจะล้นไปหน่อยนะฮะ แตะยอดโอ้โหเรียบร้อยฮะ น้องเกียรติศักดิ์ตัดสินใจจกเลยฮะจังหวะนี้อ่ะเปลี่ยนตัวเข้ามาครับ เกียรติศักดิ์ไปเสิร์ฟนะครับเบอร์สิบห้า ตอนนี้คะแนนก็สิบสาม ยี่สิบสองนะครับอ่ะจีนเปิดบอลมายกโอ้โหไม่ได้ครับ ไทยเราโอกาสแล้วครับสามเมตรกลางยังเหนียวครับจีนยกมาหัวเสาซ้ายแตะมาก่อน ไทยเราจะสวนคืนครับขวาทุบโอ้โห ปริวัติติดบล็อกของจีนนะเสียดายครับขึ้นสมบูรณ์แล้วนะแต่ว่าโดนบล็อกครับเอาเสิร์ฟมาครับจีนเอาเสิร์ฟออกเฉยเลยครับโอ้โห กลายเป็น set point ของไทยเราครับ เสิร์ฟไปครับปิดเซตได้เลยหรือไม่ฮะยังไงล้นมาทุบอืม เอายังไงนึกว่าแต้มของจีนอันน่าจะฟาวครับเรียบร้อยเลยครับ เป็นไทยเราครับสามารถเอาชนะไปได้ครับด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ กรรมการชี้มาที่ไทยแล้วนะครับก็สามเซตรวดเลยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าน้องๆสามารถเอาชนะจีนได้แบบขาดลอยได้ขนาดนี้จารึกประวัติศาสตร์จริงๆครับขอชื่นชมขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลชายเยาวชนชุดนี้ฮะแล้วก็ช่วงจังหวะที่น้ำตาคลอคุณผู้ชมน้องๆวิ่งไปหาแฟนคลับที่มาเชียร์ที่ข้างสนามครับซึ่งพี่ๆเขาร้องเพลงชาติให้กับน้องๆก็ชื่นชมเลยนะครับให้ เอ็ม วี พี ไปเลยแมตช์นี้ถึงจะไม่ได้ไปต่อก็ตามทำได้ดีมากครับ ก็เป็นช่วงจังหวะที่ในเซตที่สามนะครับ ซึ่งหนุ่มน้อยไทยสามารถเอาชนะหนุ่มน้อยจีนไปได้สามต่อศูนย์เซตครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อจริงๆนะครับ คือแอดมินดูการแข่งขันวอลเลย์บอลมาบ่อยครั้งมาก คือเป็นแฟนวอลเลย์บอลตัวยงมาหลายปีแล้วนะครับ คือวอลเลย์บอลชายไทยเนี่ยน้อยมากๆนะที่จะสามารถเอาชนะจีนได้นะครับ แต่ทั้งนี้นะอันนั้นก็เป็นรุ่นใหญ่อารุ่นเยาวชนก็มี แต่ว่าก็ยังไม่สามารถชนะจีนได้อ่ะมาเจอในยูธเกม สองพันยี่สิบห้า ไทยสามารถเอาชนะจีนได้ คือมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็เรามองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากครับสำหรับน้องๆวอลเลย์บอลชายซึ่งแอดมินดูแล้วน่าจะประมาณ ยู สิบแปด ยู สิบเก้า นะที่แข่งกับจีน จีนก็ตัวสูงใหญ่นะครับ เราก็สามารถเอาชนะไปได้ในที่สุด ก็ขอแสดงความยินดี และเสียงร้องเพลงชาติจาก แฟนๆ ที่ไปเชียร์ข้างสนามก็เป็นพ่อแม่พี่ป้านะอา นะฮะที่เขาไปเชียร์เนี่ย ก็ถือว่าสุดยอดมากๆ ให้กำลังใจน้องๆมากๆก็ขอให้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ คือแฟนๆ ก็คงให้ เอ็ม วี พี ไปแล้วนะ ก็คือมอบเหรียญรางวัลด้วยการร้องเพลงชาติให้ สำหรับผลการแข่งขันนะครับ วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยในเอเชียนยูธเกมปี สองพันยี่สิบห้า แมตช์ที่เจอกับวอลเลย์บอลชายทีมชาติจีน ผลการแข่งขันจีนแพ้ไทย ศูนย์ต่อสาม เซต ฟังไม่ผิดนะครับ จีนแพ้ไทย ศูนย์ต่อสาม เซต สกอร์ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบสี่ต่อยี่สิบห้า แหม่เสียดายจริงๆ ที่เราพลาดท่าให้กับอินโดนีเซียตั้งแต่แรกไม่งั้นนะ โอ้โห ต้องบอกว่างานนี้จะมันมากๆเลย แต่ว่าอิหร่านนี่หนักจริงๆนะครับ อ่ะทีนี้หลังจบการแข่งขันในแมตช์นี้นะครับ ถ้าเรามาดูสถิติหลังจบการแข่งขันเนี่ย เห็นชัดเจนนะครับ ในเรื่องของเกมรุก ไทยเราทำได้ดีกว่าครับ สี่สิบสอง จีน สามสิบหก ในส่วนของเกมบล็อกไทยทำได้ดีกว่านะ ถึงจะตัวค่อนข้างที่จะเล็กกว่าเขานะครับ ก็บล็อกไป เจ็ด คะแนน จีนได้ ห้า นะครับ เพราะว่าจีนในหลงบล็อกเราบ่อยเหลือเกิน รวมถึงในเรื่องการขุดบอลนะครับ พื้นฐาน basic การขุดบอลไทยดีมากๆครับ เก้า ส่วนทางด้าน จีนนะครับ ขุดได้แค่หนึ่งเท่านั้นนะ ที่แบบว่าขุดได้จริงๆนะครับ คือในส่วนของการเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟ ace ไป ห้า นะครับสำหรับไทยเราทางด้านจีน สอง แล้วก็เปอร์เซ็นต์ error จีนค่อนข้าง error เยอะพอสมควรนะครับ ในขณะที่ไทยเราก็ error ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เยอะเลยในส่วนของการแข่งขันในครั้งนี้อ่ะนี่ก็คือสถิติหลังจบการแข่งขันก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆอีกครั้งหนึ่ง ทำได้ดีมากๆเลยครับมาดูคะแนนบุคคลกันบ้างใครทำแต้มได้เยอะสุดสำหรับแมตช์เจอกับจีนต้องจารึกประวัติศาสตร์ทีมชาติไทยเอาไว้เลยนะครับ การทำแต้มของน้องๆครับดูที่เรื่องของเกมรุกอ่ะทางด้านนนทพัฒน์ทำไปสิบห้าแต้มแล้วก็สรศักดิ์สิบสี่แต้มส่วนปริวัติหกแต้มเกมบล็อก ปริวัติทำไปสามแต้ม ปฏิพันธ์ทำไปสองแต้มแล้วก็นนทพัฒน์หนึ่งแต้มเกมเสิร์ฟ ปริวัติทำไปเสิร์ฟ สอง เอส นะฮะสองแต้มแล้วก็เกียรติศักดิ์หนึ่งแต้มจากเกมเสิร์ฟธนดลอีกหนึ่งแต้มอ่ะนี่คือคะแนนเป็นอ่าราย skill ครับทีนี้ผู้ที่ทำแต้มได้สูงสุดของแมตช์นี้นะครับจารึกไว้นะฮะนั่นก็คือน้องนนทพัฒน์เบอร์ห้าครับตำแหน่งหัวเสาทำไปสิบหกแต้มรองลงมาจะเป็นน้องสรศักดิ์ครับเบอร์หกทำไปสิบห้าแต้มแล้วก็น้องปริวัติเบอร์สิบสามทำไปสิบเอ็ดแต้มทางด้านน้อง เกียรติศักดิ์นะครับทำไปหกแต้มเบอร์สิบห้า จิรายุสองแต้มนะแล้วก็จะมีธนดลตำแหน่งบอลเร็วอีกหนึ่งแต้ม ปฏิพันธ์สามแต้มนะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดสำหรับในการแข่งขัน กับจีนที่ไทยสามารถเอาชนะจีนไปได้สามต่อศูนย์เซตก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะนานมากกว่าที่เราจะเอาชนะจีนได้แบบนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่สามารถทำได้ทีนี้ถ้าเราดูตารางคะแนน กับกลุ่ม F นะครับที่ร่วมกันทั้งหมดสี่ชาติมีอิหร่านมีอินโดนีเซียมีจีนแล้วก็ไทยนะในรอบการแข่งขันยูธเกม สองพันยี่สิบห้า วอลเลย์บอลชายรอบแปดทีมเนี่ยนะครับ ตอนนี้คะแนนก็ทางด้านอิหร่านชนะสองแมตช์ไปแล้วก็คือชนะไทยเราแล้วก็ ชนะ ทางด้านอินโดนีเซียนะครับสำหรับทางด้านอินโดนีเซียก็ชนะจีน แล้วก็ชนะไทยเป็นทุนเดิมตั้งแต่รอบแรกไทยเราก็ชนะ ทางด้านจีนไปส่วนเราแพ้อิหร่านไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูตารางตรงนี้แล้วไทยเราจะอยู่อันดับที่สามนะเพราะว่าเรามีแมตช์ชนะหนึ่งแมตช์นะส่วนจีนเนี่ยก็คือแพ้ทั้งหมดเลยก็จบ นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับตารางนี้นะครับจะอธิบายได้ในกลุ่ม F ซึ่งจะเป็นการจัดอันดับเพื่อที่จะไป qualify กับกลุ่ม E ก็คือจับคู่แข่งนะครับเป็นรอบ battle แล้วนะครับก็คือรอบแพ้คัดออกก็จะเข้าสู่ในรอบรองชนะเลิศต่อไปก็มาลุ้นกัน เพราะว่ากติกาแข่งมันเป็นแบบนั้นนะครับ หนึ่ง E ไขว้ สี่ F นะ สอง E ไขว้ สาม F แล้วก็ สาม E ไขว้ สอง F ส่วน สี่ E ไขว้ หนึ่ง F นั่นเองนี่คือรายละเอียดสำหรับการ จับคู่เพื่อที่จะทำการแข่งขันเข้าสู่ในรอบรองชนะเลิศต่อไปนั่นเองก็มาเอาใจช่วยน้องๆหนุ่มน้อยทีมชาติไทยกันไปด้วยกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสาร Asian Youth Game สองพันยี่สิบห้า วอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ